สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะวันนี้มาพบกับคุณครู Rinnapa Talardngern นะคะวันนี้เราจะมาเรียนในวิชาประวัติศาสตร์นะคะสิ่งที่เด็กๆจะได้เรียนในสำหรับชั่วโมงนี้นะคะชื่อเรื่องว่าพัฒนาการของอาณาจักรสุโขทัยกันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะคุณครูมีสื่อวีดิทัศน์ให้เด็กๆเนี่ยได้เรียนรู้กันนะคะพร้อมยังเอ่ยถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยค่ะ
การสถาปนาอาณาจักรสุโขทัย สวัสดีค่ะน้องๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หน่วยการเรียนรู้เรื่องการสถาปนาอาณาจักรสุโขทัยกันนะคะ วันนี้น้องๆจะได้รู้แล้วล่ะค่ะ ว่าอาณาจักรสุโขทัยมีที่มาที่ไปอย่างไร แล้วใครเป็นผู้ก่อตั้ง เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ก่อนการสถาปนาอาณาจักรสุโขทัยกลุ่มคนไทยในแว่นแคว้นต่างๆที่เคยอยู่ภายใต้อิทธิพลของขอมต่างพยายามตั้งตนเป็นอิสระ จากการตีความในศิลาจารึกหลักที่สองหรือจารึกวัดศรีชุมได้กล่าวถึงการสถาปนาอาณาจักรสุโขทัยว่าเมื่อพ่อขุนศรีนาวนำถุมสิ้นพระชน พวกขอมสมาดโขลนลำพงได้นำกำลังเข้ายึดอำนาจปกครองเมืองสุโขทัยและศรีสัชนาลัย พ่อขุนผาเมืองเจ้าเมืองราชพระราชโอรสของพ่อขุนศรีนาวนำถุมและพ่อขุนบางกลางหาวเจ้าเมืองบางยางซึ่งเป็นพระสหายได้ร่วมกันนำกำลังขับไล่พวกขอมจึงทำให้เมืองสุโขทัยและเมืองศรีสัชนาลัยเป็นอิสระจากขอม จากนั้นพ่อขุนผาเมืองได้สถาปนาพ่อขุนบางกลางหาวขึ้นเป็นกษัตริย์ปกครองกรุงสุโขทัยทรงพระนามว่าพ่อขุนศรีอินทราทิต นับเป็นปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์สุโขทัยหรือราชวงศ์พระร่วงนับตั้งแต่พุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง เป็นต้นมา เป็นยังไงบ้างคะน้องๆคราวนี้น้องๆก็ได้ทราบกันแล้วใช่ไหมคะว่าการสถาปนาอาณาจักรสุโขทัยมีความเป็นมาอย่างไรแต่ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะเรายังมีเนื้อหาสาระกันอีกมากมายเลยทีเดียวแต่ตอนนี้ถ้าน้องๆคนใดอยากพักทำกิจกรรมทบทวนความรู้สามารถกดปุ่มกิจกรรมได้เลยค่ะ น้องๆ คะ ต่อไปเรามาทำความรู้จักกับพระมหากษัตริย์ของอาณาจักรสุโขทัยกันนะคะ ว่ามีกี่พระองค์ แล้วมีใครบ้าง และเหตุการณ์ของแต่ละพระองค์ว่ามีเหตุการณ์อะไรสำคัญบ้าง เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ นับตั้งแต่พ่อขุนศรีอินทราทิตทรงสถาปนาอาณาจักรสุโขทัยขึ้น และทรงเป็นพระมหากษัตริย์สุโขทัยพระองค์แรก แห่งราชวงศ์สุโขทัย หรือราชวงศ์พระร่วง ราชวงศ์สุโขทัย หรือราชวงศ์พระร่วง ปกครองสุโขทัย มีกษัตริย์ปกครองเก้าพระองค์ ดังนี้ ลำดับที่หนึ่ง มีพระนามว่า พ่อขุนศรีอินทราทิต พ่อขุนศรีอินทราทิตครองราชย์ราวพุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง แต่ไม่ปรากฏปีสิ้นสุดรัชกาล เหตุการณ์สำคัญทรงร่วมมือกับพ่อขุนผาเมืองในการขับไล่ขอม ก่อตั้งราชวงศ์สุโขทัย หรือราชวงศ์พระร่วง และรวมอาณาจักรสุโขทัยเป็นปึกแผ่น ในรัชกาลนี้ต่อสู้กับขุนสามชนเจ้าเมืองชอดจนพ่ายกลับไป ลำดับที่สอง มีพระนามว่า พ่อขุนบานเมือง พ่อขุนบานเมืองไม่ปรากฏปีที่ขึ้นครองราชย์ ครองราชย์ถึงพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง เหตุการณ์สำคัญนั้นไม่มีหลักฐานปรากฏ ลำดับที่สาม มีพระนามว่า พ่อขุนรามคำแหงมหาราช พ่อขุนรามคำแหงมหาราช ครองราชย์ระหว่างพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง ถึงพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด เหตุการณ์สำคัญ ทรงประดิษฐ์อักษรไทย ทรงรับพระพุทธศาสนานิกายเถรวาทลัทธิลังกาวงศ์เข้ามาสู่อาณาจักรสุโขทัย ซึ่งต่อมาได้เผยแผ่อยู่ในอาณาจักรสุโขทัยและดินแดนทางตอนเหนือ และขยายเขตแดนออกไปอย่างกว้างขวาง ลำดับที่สี่ มีพระนามว่า พระยาเลอไทย พระยาเลอไทย ครองราชย์ระหว่างพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด ถึงพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบหก เหตุการณ์สำคัญ พระสงฆ์ชาวสุโขทัย เดินทางไปศึกษาพระพุทธศาสนาที่ลังกา ลำดับที่ห้า มีพระนามว่า พระยาง่วนำถุม พระยาง่วนำถุม ครองราชย์ระหว่างพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบหก ถึง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ เหตุการณ์สำคัญนั้นไม่มีหลักฐานปรากฏ ลำดับที่หก มีพระนามว่า พระมหาธรรมราชาที่หนึ่ง หรือลิไทย พระมหาธรรมราชาที่หนึ่งหรือลิไทยครองราชย์ระหว่างพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ถึงพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด เหตุการณ์สำคัญย้ายเมืองหลวงไปอยู่ที่เมืองพิษณุโลก สุโขทัยเป็นศูนย์กลางเผยแพร่พระพุทธศาสนา พระมหาธรรมราชาที่หนึ่งทรงนิพนธ์เรื่องไตรภูมิพระร่วงและทรงผนวดในระหว่างที่ครองราชย์ในรัชกาลนี้เกิดปัญหาขัดแย้งกับอยุธยา ลำดับที่เจ็ดมีพระนามว่าพระมหาธรรมราชาที่สองหรือลือไทย พระมหาธรรมราชาที่สองหรือลือไทยครองราชย์ระหว่างพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด ถึงพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง เหตุการณ์สำคัญสุโขทัยตกอยู่ใต้อิทธิพลของกรุงศรีอยุธยา ลำดับที่แปดมีพระนามว่าพระมหาธรรมราชาที่สามหรือไสลือไทย พระมหาธรรมราชาที่สามหรือไสลือไทยครองราชย์ระหว่างพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม ถึงพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง เหตุการณ์สำคัญ สุโขทัยทำไมตรีกับแคว้นต่างๆในภาคเหนือ ลำดับที่เก้ามีพระนามว่าพระมหาธรรมราชาที่สี่หรือบรมปาล พระมหาธรรมราชาที่สี่หรือบรมปาลครองราชย์ระหว่างพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง ถึงพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด เหตุการณ์สำคัญอาณาจักรสุโขทัยถูกรวมเข้าเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรอยุธยา
เป็นไงบ้างคะ เข้าใจไหมเอ่ย ถ้าเด็กๆไม่เข้าใจนะคะ สามารถทักมาสอบถามคุณครูได้เลยนะคะ และสำหรับวันนี้คุณครูมีใบงานให้เด็กๆเนี่ยได้ทบทวนบทเรียนกันนะคะ ซึ่งใบงานชิ้นนี้ให้ทุกคนตอบคำถามลงในสมุดวิชาประวัติศาสตร์ได้เลยนะคะ และเมื่อทำเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เขียนชื่อชั้นเลขที่นะคะให้เรียบร้อยนะคะในสมุดในชิ้นงานของวันนี้นะคะ ให้เรียนเขียนตรงที่บรรทัดสุดท้ายของงานหน้านั้นได้เลยนะคะ แล้วก็ส่งมาในไลน์กลุ่มของห้องเรียนนะคะ เดี๋ยวคุณครูก็จะ มีไลน์เกี่ยวกับอัลบั้มนะคะ กลุ่มงานวิชาประวัติศาสตร์นะคะ นักเรียนสามารถนำชิ้นงานที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ่ายรูปมานะคะ ลงใส่ในอัลบั้มของคุณครูนะคะ เพื่อที่คุณครูจะได้ ตรวจแล้วก็ให้คะแนนของนักเรียนด้วยนะคะ อ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งขณะที่เรียนนะคะก็อย่าลืมถ่ายรูปสวยๆนะคะขณะที่เรากำลังตั้งใจเรียนอยู่เนี่ยนะคะถ่ายมาให้คุณครูได้เห็นภาพบรรยากาศการเรียนในช่วงหยุดในระหว่างช่วงนี้ด้วยนะคะโอเคค่ะถ้านักเรียนไม่เข้าใจยังไงสามารถสอบถามได้เลยนะคะ อ่าสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะสวัสดีค่ะ